สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้ทางร้านมีสินค้ามานำเสนอค่ะลูกค้าค่ะ เกษตรกรทั้งหลายค่ะ คือคือเครื่องหยอดข้าวสี่แถว ขากระทู้ รถไถนาเดินตามนะคะ ขากระทู้รถไถนาเดินตาม ความกว้างของมันก็คือหนึ่งเมตรนะคะ ระยะห่างของขาก็คือสามสิบเซนติเมตรนะคะ ระยะห่างของขานี่คะคือสามสิบเซนติเมตรนะคะ กระปุกของมันนี้ จุข้าวได้ก็คือ ประมาณห้ากิโลนะคะสองกระปุกก็เป็นสิบกิโลนะคะหยอดได้หยอดเป็นหลุมนะคะหยอดเป็นหลุมลงหลุมละ ห้าถึงหก เมตรนะคะระยะห่างของของหลุมก็คือยี่สิบเซนติเมตรนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อ่าก็คือเครื่องหยอดข้าว อ่าขากระทู้สี่แถวเดินตามนะคะ อ่าสนใจติดต่อได้ที่ร้านก่อกนกการเกษตรหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะส่งทั่วประเทศนะคะเก็บเงินปลายทางนะคะของถึงที่เราก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะถ้าสนใจทักมานะคะขอบคุณมากค่ะ